เอ๊ะทำไมต้นไม้มันดกปีแล้วก็เว้นปี แล้วเกษตรกรที่ปลูกลำไยตั้งแต่มีสารโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตมาราดทางดินนะฮะถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์คือเต็ม ต้นไม้จะติดลบติดลบติดลบไปเรื่อย การสะสมจึงมีความสำคัญในการออกดอก ประกอบกับพืชแต่ละชนิดมีปัจจัยในการออกดอก ก็เจอกับดักเดียวกับผมหมดเลย ครับท่านผู้ชมครับ จากตอนแรกคุยสเปเหระมาเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์ด้านการเกษตรนะครับ ตอนนี้ดึงกลับมาที่ลำไยเลยฮะท่านผู้ชม นะครับลำไยเป็นพืชหนึ่งที่ผมคลุกคลีแล้วก็ ผมถือว่าลำไยให้ ความรู้ผมเยอะมากเลย เพราะลำไยมีสารโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรต ราดหรือว่าฉีดทางใบ เขาก็ออกดอกแล้ว นะฮะโดยที่ สมัยก่อนต้องการความหนาว ที่ต่ำกว่า สิบเจ็ด องศาที่มากกว่า สองร้อยสามสิบ ชั่วโมง นะครับแต่พอเข้ามาสู่โหมดมีสารกระตุ้นสร้างตาดอกที่แน่นอน นะครับ ไอ้ตรงนี้นี่แหละที่ทำให้ผมได้ความรู้เยอะเพราะว่าพอเริ่มมีสารปั๊บ ฮะทุกคนนะฮะ รวมถึงผมในยุคนั้นด้วย ก็ จัดการเลยซื้อพันธุ์ลำไยจากลำพูนไปปลูกที่จังหวัดกระบี่นะฮะ แล้วคิดว่าโอ้โหทำไมมันง่ายอย่างนี้แค่ราดสารนี่มันออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มต้นไปหมดเลย นะครับแล้วเกษตรกรที่ปลูกลำไยตั้งแต่มีสาร โพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตมาราดทางดินนะฮะ ก็เจอกับดักเดียวกับผมหมดเลย นะครับก็ซื้อลำไยมาปลูกกัน แล้วก็ราดไฟแรกออกปุ๊บ ทุกต้นทุกยอด พอ เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จ ลำไยไม่ออกดอกอีกเลย นะฮะ นั่นเป็นเพราะว่า มันจะต้องมีส่วนอีกส่วนหนึ่งซึ่งมันมีความสำคัญมาก ต่อการออกดอกของพืช นะ สิ่งนั้นตอนหลังที่ผมมาสรุป ก็คือ การสะสม การสะสมอาหารนะฮะการสะสมของอาหารของพืชก็หมายถึงอะไร ก็หมายถึงว่าเวลาพืช เขาสังเคราะห์แสงได้ไส้แป้ง น้ำตาลนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเลี้ยงลูกเขาจะก็จะมาสะสมตามกิ่งตามใบตามรากนะฮะนี่ก็คือส่วนที่สะสม ถ้า มีปริมาณมากพอนะครับเราไปราดสารโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรต มันก็ออกดอก นะครับซึ่งเรื่องนี้ผมมั่นใจว่าไม่เคยท่านผู้ชมที่ปลูกลำไยมาสิบ ยี่สิบปีสามสิบปีก็อาจจะไม่เคยได้ยิน นะฮะแต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ทุกคนรู้ นะว่า ถ้าลาดทางดิน นะฮะ ปีนี้ปีหน้าเว้นแน่นอน นะฮะบาง ที่ที่ดูแลรักษาไม่ดีเว้นสองปีด้วยนั่นนั่นหมายความว่า ต้นไม้จะซ่อมแซมส่วนสึกหรอที่ส่วนรากเนี่ยน่าจะเป็นสุดท้ายสุดนะฮะเพราะฉะนั้น ในการพักต้นห้าเดือนของลำไยเนี่ย แน่นอนที่สุด นะครับ มันไม่เพียงพอการสะสมอาหารไม่เพียงพอที่จะมาสร้างตาดอก นะครับ ในเรื่องลำไยเนี่ยทุกคนรู้แต่ทุกคนไม่เข้าใจว่าทำไมแล้วในลำไยเนี่ยเป็นพืชหนึ่ง ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า มีการสอนผิดกันมากมายนะฮะเพราะว่าลำไยช่วงที่มีสารโพแทสเซียมคลอเรต โพแทสเซียมคลอเรตใหม่ๆก็เป็นกระแส นักวิชาการก็โดดเข้ามานะครับอย่างที่สอนผิดหลายเรื่องก็คือ ลูกลำไยเป็นเชื้อตอนที่เขามีความหวาน เขาบอกว่าเป็นเป็นท็อปไอเราก็ค้นของท็อปเป็นราชั้นต่ำมันอยู่ตามโคนตามดินนะท่านผู้ชม มันไม่ปีนขึ้นไปถึงลูกแล้วก็กินลำไยโรคนั้นน่าจะเป็นโบไททิสท่านผู้ชม เพราะว่าเรามาหายกับพวกสารยากลุ่มอะซอกซิสโตบินกลุ่มไพลาสโตบินพวกนี้ซึ่งพวกนี้เขาจะเก่งเชื้อ อ่า เชื้อโบไททิสซึ่งเชื้อโบไททิสก็จะมาในพืชคล้ายๆกับ ลำไยนะฮะ ก็จะมีพวกลิ้นจี่เงาะนิก นะฮะเงาะกับลิ้นจี่เนี่ย มาหลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วแต่ลำไยมาในช่วงก่อนเก็บเลยนะฮะห้าเดือนครึ่ง นะครับเริ่มมาจนกระทั่งโน่นนะฮะยาวจนไปถึงใกล้เก็บเกี่ยวถ้าใครชะล่าตายใจใช้ยาเชื้อราผิดนี่เรียบร้อยเสียหายหมดนะฮะท่านผู้ชม นะครับ เพราะฉะนั้นลำไยเนี่ยพอไปสู่ตรงนั้นมันมีขบวนการผิดอีกอันหนึ่งก็คือ ในเรื่องของการเตรียมต้น นะบางคนเชื่อว่าลำไยแตกใบอ่อนเยอะ แล้ว ต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงออกดีแน่นอนนี่ ทำให้หลายคนที่แต่งลึกนะฮะ หรือฝาชีหงาย ในรอบสามเดือนต้นไม้แตกสองใบนะฮะหมดสิทธิ์เลยนะครับ ฝาชีหงายเว้นปีนะฮะบางคนถ้าจัดยอดไม่ดีก็ยังไม่ออกเลยฮะท่านผู้ชม นะครับ เพราะต้นไม้มันสะสมไม่ได้ นะฮะ เพราะในส่วนของการสะสมเนี่ยมันมีความสำคัญมาก นะครับ การสะสมผมถึง คิดว่าท่านผู้ชมที่ปลูกลำไยหรือปลูกทุเรียนหรือปลูกเงาะปลูกลิ้นจี่ที่จำเป็นต้องใช้ ในการสะสม นะฮะว่าเอ๊ะทำไมต้นไม้มันดกปีแล้วก็เว้นปีนะฮะ บางปีลิ้นจี่อย่างเช่นลิ้นจี่ที่ไม่ ไม่ใช้ความหนาวเยอะมากนะครับเราจะเห็นปรากฏการณ์ชัดเจนนะฮะสมมติว่าปีนี้ หนาวนิดหน่อย แต่ของเราออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตุบ พอปีหน้าหนาวมาก ปรากฏว่าของเราไม่ค่อยออกฮะท่านผู้ชม <laughs> ทั้งทั้งที่หนาวมากทั้งทั้งที่คนที่ปลูกลิ้นจี่รู้ว่าถ้าปีไหนหนาวเนี่ยมันจะออกเยอะแต่ ของเราดันไปออกปีที่มันหนาวไม่เยอะแต่ของคนอื่นอาจจะไปออกดีใน ใน ในปีที่หนาวเยอะแต่ของเราดันมาออกดีเพราะว่าเราสะสมดีกว่าคนอื่นนะฮะเพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งก็คือ ส่วนที่สะสมเพราะฉะนั้นพืชเนี่ย ไม้ผลทุกชนิดนะท่านผู้ชม นะครับเวลา เราต้องการให้ออกดอกเนี่ย ไม่ใช่จะไปฉีดฟอสฟอรัส ให้ตายมันก็ไม่ออกแต่ การฉีด ปุ๋ยทางใบก็ดีหรือการให้ปุ๋ยทางดินก็ดีให้ธาตุอาหารรองอาหารเสริมทางใบก็ดี นั่นเป็นส่วนปัจจัยบวกที่เราจะทำให้ ต้นไม้มีการสะสมมากขึ้น นะครับซึ่งผมจะสรุปไว้อย่างนี้มีความสำคัญมากครับท่านผู้ชมสมมติว่าลำไยที่ผมคุกคีมาที่ผมมายืนเนี่ยผมอยากคุยเรื่องลำไย ลำไยก็คืออ่า เวลาเราลาดทางดินเนี่ยมันออกปึ๊บเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เปิดซิงหรือไม่เราฉีดทางใบก็ตามนะฮะที่เราเปิดซิงเนี่ยต้นไม้มันมาสะสมมาห้าปีหกปี มันพร้อมที่จะออกพร้อมที่จะพุ่งระเบิดออกมานะครับเราแค่เอาสารโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตไป ให้ทางดินหรือฉีดทางใบ นะครับมันก็ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลามันออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะ แน่นอนที่สุด สิ่งมีชีวิต ทุกชนิดให้ความสำคัญกับการเลี้ยงลูก เขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงไปเลี้ยงไปจนกระทั่ง ตัวที่เขาสะสมมาในต้นหมด เขาก็เริ่มติดลบติดลบติดลบ นะฮะต้นไม้ติดลบได้ฮะท่านผู้ชมต้นไม้มีการเปลี่ยนแปลงแร่ธาตุ ได้เกือบตลอด นะท่านสังเกตดูได้จากเม็ดนะฮะพอเริ่ม มี เขาเรียกใบใบเลี้ยง นะฮะ ใบเลี้ยงเนี่ยเป็นแหล่งอาหารมื้อแรกของต้นไม้ที่ออกจากเมล็ดแล้วก็เจริญเติบโตจนกระทั่งใบเลี้ยงหดหดหดรีบ จนกว่าเขาจะสังเคราะห์แสงได้เขาก็จะสังเคราะห์แสง นะ หาอาหารเองส่งไปยังรากดูดน้ำดูดแร่ธาตุขึ้นมาสังเคราะห์แสงแล้วก็มีการเจริญเติบโตยอดแล้วก็ข้าง นะท่านผู้ชม นะ นั่นคือ อ่า ในส่วนของ ของ ต้นไม้ที่มีการเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเวลาเขาเลี้ยงลูกไป เขาก็จะติดลบติดลบติดลบ ผมตั้งตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์คือเต็ม ต้นไม้จะติดลบติดลบติดลบไปเรื่อย ต้นลำไยเนี่ยใน ใน ในช่วงเลี้ยงลูกเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่เขา ติดลบเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้ว ลำไยใช้เวลา ประมาณเจ็ดเดือนตั้งแต่เตรียมต้น ลาดสารจนกระทั่งเก็บเกี่ยวผลผลิตมีเวลาพักห้าเดือนนะฮะ ในพักห้าเดือนติดลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนเนี่ย ต้นลำไยจะสามารถสังเคราะห์แสง สร้างแป้งสร้างน้ำตาลสะสมไว้เดือนละประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูญเสียไป ได้มาร้อย แต่ท่านเชื่อไหมไอ้ร้อยเนี่ยเวลาเราทำสารไม่ออกดอกครับ เพราะอะไรฮะเวลาเราทำสารปั๊บเนี่ย ต้นไม้อาจจะแตกใบอ่อนมาก่อนที่จะออกดอก การแตกใบอ่อนเนี่ย ชาวสวนลำไยเขาบอกว่าดีต้นไม้สมบูรณ์ใช่แน่นอนแต่ การแตกใบอ่อนคือการเสียนะฮะ สมมติว่าเราสะสมมา ห้าเดือน เดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พอแตกใบอ่อนครั้งหนึ่งเสีย สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่มากน้อยนะ ถ้าแตกน้อยก็ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นฤดูแตกใบอ่อนเลยเสีย สามเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นสองครั้ง ในรอบห้าเดือนรอบใบเนี่ยเขาก็มีความสำคัญนะท่านผู้ชม ถ้าเขาแตกใบอ่อนสองครั้ง เขาจะเสียประมาณถัวเฉลี่ยง่ายๆหารตัวเลขออกมา สองจุดห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาขาดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชม นะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงให้ ต้นไม้ที่เสีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกดอกได้นั่นก็คือจะต้องบำรุง นะครับใบที่หนึ่งและก็ใบที่สองให้ดีใบที่หนึ่งผมจะใช้คำว่าบำรุงต้นไม้ นะครับเพื่อเตรียมให้ต้นไม้แตกใบอ่อนชุดที่สองเมื่อแตกใบอ่อนชุดที่สอง จะต้องมีการใช้ปุ๋ยในสัดส่วนที่ เร่งดอกก็คือตัว ตัวไนโตรเจนต่ำนิดหนึ่งจะเป็นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็ตามหรือทางใบของผมก็จะเป็นสูตร ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ นะครับผสมกับตัวไฟเบต นะฮะแล้วก็น้ำตาลทางด่วนโกลิตในการสะสมการสะสมอย่างนี้เนี่ยท่านผู้ชม มันก็จะเพิ่ม เปอร์เซ็นต์ ของ การสะสม ได้ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เอาตีว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราทำต่อเนื่องตลอดห้าเดือนที่ต้นไม้ไม่ต้องเลี้ยงลูก นะฮะ ก็ได้มา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้เพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่า ต้นไม้จะได้มาที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชม ถึงแม้ต้นไม้จะแตกใบอ่อนสองรอบต่อให้สามเสียไปหกก็ยังเกินร้อยนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ ต้นไม้ก็จะ ออกดอกได้ แต่ถ้าใครอยู่ในต่ำที่เกณฑ์กว่า ตัวนี้ต้นไม้ก็จะไม่ออกดอกเลยฮะเหมือนกับลำไยเลยฮะท่านผู้ชมลำไยที่ลาดทางดิน มักจะเว้นปี ได้มากกว่าฉีดทางใบอย่างเดียว คนที่ฉีดทางใบอย่างเดียวมักจะทำให้ดกได้เกือบทุกๆปีได้มากกว่าเพราะว่าส่วนที่ราก คือส่วนสุดท้ายที่พืชจะต้อง อไป เขาเรียกเลียแผลหรือไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะฮะการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแน่นอนพืชสังเคราะห์แสงได้แทนที่จะสะสมไว้เพื่อการออกดอกไม่ฮะเขาต้องไป ไปซ่อมแซมส่วนที่รากก่อนนะฮะเพราะฉะนั้น จึงเป็นคำตอบว่าในลำไยทำไมลาดทางดิน มักจะมีโอกาสเว้นปีมากกว่าฉีดทางใบ และคนที่ฉีดทางใบอย่างเดียวโอกาสที่จะทำให้ดกทุกปีได้มากกว่า นะครับนั่นเกี่ยวเนื่องกับการสะสมนะท่านผู้ชม นะครับการสะสมจึงมีความสำคัญในการออกดอกประกอบกับพืชแต่ละชนิดมีปัจจัยในการออกดอก ยังไงพืชบางอย่างต้องอดน้ำอย่างเช่นเงาะทุเรียนมังคุด พืชตระกูลส้ม นะฮะ พืชที่ต้องการความหนาวอย่างเช่นมะยงมะปราง นะฮะ มะม่วงที่ไม่ได้ใช้สารแพโคบิวตาโซนนะครับผม เมื่อกระทบหนาวนิดหน่อยเขาจะสร้างตาดอกเพราะฉะนั้นขบวนการสะสมตาดอก ต้องทำในช่วงที่ต้นไม้ ไม่เลี้ยงลูกจนกระทั่ง ใกล้จะถึงช่วงที่ มีปัจจัยเหล่านั้นเข้ามานะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นเงาะทุเรียนก็ เราสะสมเต็มที่ก่อนที่จะจะ อดน้ำ นะฮะถ้าเป็น เงาะพวกมะยงมะปรางสะสมเต็มที่ให้ได้ก่อนที่ต้นไม้จะกระทบหนาวนะท่านผู้ชม นะครับถ้าเป็นพืชที่ hard pruning หรือต้องทิ้งใบอย่างเช่น องุ่นนะฮะเราก็จะต้องมีการสะสมอาหารมีการอดน้ำให้เขาสะสมได้เต็มที่หลังจากนั้นถึงจะมา hard pruning นะครับใน น้อยหนาก็เช่นเดียวกัน นะครับผม จะต้องสะสมก่อนในมะขามก็เช่นเดียวกันเราต้องสะสมก่อนที่จะทำใบร่วงฮะ นะครับ มันเป็นการการันตีว่าเมื่อเราสะสมได้ที่ เวลาต้นไม้มาเจอปัจจัยในการกระตุ้นการออกดอกเขาจะก็จะออกดอกได้เต็มร้อยนะครับนี่เป็นที่มาที่ผมได้มายืนในส่วนของลำไยแล้วก็พูดถึงเรื่องลำไยเพราะลำไยเนี่ยฮะ ปัจจัยที่กระตุ้นสร้างตาดอกที่แท้จริงก็คือโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือในเรื่องของการสะสมส่วนเรื่องอื่นๆเป็นเรื่อง ย่อยๆเป็นข้อย่อยลงมาถ้าคนที่ฝีมือดีไอ้เรื่องย่อยๆถ้าเขาทำให้ดีด้วยการออกดอกของลำไยก็สามารถออกได้ทุกๆปีโดยที่ไม่ต้องเว้นปีเลยครับท่านผู้ชม นะครับ ในเรื่องของลำไยแล้วก็ตอนอาจจะเป็นตอนที่สองหรือตอนที่สามนะก็มีฝากไว้แค่นี้ ถ้า ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ท่านผู้ชม นะครับก็ฝากไว้นะครับวันนี้สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับ ผม นะฮะสุชาติชดช้อยนะฮะก็อยู่คลุกคลีกับเรื่องการเกษตรมานะครับทำพืชนอกฤดู มะม่วงนอกฤดูลำไยนอกฤดูทุเรียนนอกฤดูชมพู่นอกฤดูขนุนนอกฤดู นะครับพวกนี้จะต้องใช้ทักษะ ค่อนข้างเยอะ นะครับโดยเฉพาะเกษตรกรที่ต้องการ ให้ผลผลิตไม่ไปตรงกับที่ช่วง ผลผลิตล้นตลาดนะครับอยากได้ราคา นะครับก็ต้องทำพืชนอกฤดูนะครับเพราะฉะนั้นผม พยายามที่จะทำเรื่องราวต่างๆคอนเทนต์ดีๆนะครับที่ยึดโยงกับวิทยาศาสตร์ด้านการเกษตรแล้วก็ยึดโยงกับการทำพืชนอกฤดูนะครับมาฝากท่านผู้ฟังบ่อยๆนะครับก็ฝากติดตาม ผมนะครับกดไลค์กดแชร์ นะฮะ คือเพื่อเป็นความรู้ให้กับทุกๆคนครับ ก็ฝากไว้นะครับช่องของผมนะครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ